One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย ปัจจุบันการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอครับ กด Like ใช่เลยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูความพิเศษของโรงเรียนบ้านคำน้อย ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นครับ การเรียนการสอนที่นี่เป็นไปอย่างปกติ จนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสามโมงตรงเท่านั้นแหละครับ ทุกวันเวลาบ่ายสามโมงตรง นักเรียนที่โรงเรียนบ้านคำน้อย จะลงไปฝึกทักษะที่สวนเกษตร มีทั้งแปลงผักผลไม้และที่เลี้ยงสัตว์ โดยพื้นที่ สิบห้า ไร่ของโรงเรียนแห่งนี้ ถูกแบ่งสัดส่วนเป็นอาคารเรียน สนามกีฬา และสิ่งที่ไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่นก็คือ สวนเกษตรพอเพียงครับ ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของครูวุฒิผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้
เริ่มจากปลูกผัก แทนที่ปลูกหน้าหนาวอย่างเดียวเราก็พยายามหาวิธีการทำไงถึงจะปลูกพืชผักหมุนเวียนตลอดปีได้ เพื่อจะได้เป็นโครงการอาหารกลางวันให้เด็กได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็เพิ่มเกี่ยวกับ การเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
ครับ
โดยผลผลิตที่เขาได้เรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น นะครับ แล้วก็ ให้เขาบริหารจัดการคล้ายๆว่าเป็นเป็นการบริหารโดยเด็กเอง ให้ครูเป็นที่ปรึกษาตรงนี้ก็คือว่าเป็นการเรียนรู้กระบวนการทำงานในกลุ่ม
ครับ
ซึ่งเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งที่ที่ต้องมีในสังคม ก็คือการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ผลผลิตของสวนแห่งนี้หลังจากที่นำมาทำเป็นอาหารกลางวัน ก็จะนำไปขายเมื่อได้เงินมา ก็แบ่งให้กับนักเรียนทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่ก็เป็นความภูมิใจ รวมถึงได้ฝึกอาชีพ เพราะเกษตรนั้นเป็นวิถีชุมชนของที่นี่ครับ ห้องเรียนของโรงเรียนบ้านคำน้อย นอกจากจะมีกระดานไว้สอนหลักวิชาการและทฤษฎีแล้ว ที่นี่ยังมีกระดานดินไว้สอนภาคปฏิบัติ มีแปลงดินให้เมล็ดพันธุ์ที่หลากหลาย ทั้งครู นักเรียน ชุมชน ได้เริ่มหยั่งราก ผลิดอกออกผลเติบโตไปด้วยกัน แบบนี้แคนต้องขอกด Like ใช่เลย สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา